สวัสดีทีมงานทุกท่านค่ะ พี่บ๊วยอรวรรณนะคะ ในวันนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์เรื่องของแผนการตลาด MGM แบบง่ายๆนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยนะคะมีรายได้ค่าแนะนำ 1% คุณรู้ไหมว่า 1% เนี่ยก็สามารถทำให้คุณมีรายได้อย่างไม่จำกัดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าแผนการตลาด MGM ข้อหนึ่งได้บอกไว้ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเราได้แนะนำคนติดตัวเรานะคะ 1 คน คุณจะได้รับรายได้นะคะ ค่าแนะนำ 1% ค่ะ โดยที่ตัวเรานะคะไม่ว่าตัวเราเองนั้นจะมีบัตรนายหน้า หรือว่าไม่มีก็ตามนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยบางคนที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ใช่ไหมคะก็จะ รู้สึกว่าเราต้องสอบบัตรนายหน้านะคะ ซึ่งความรู้สึกนี้มันทำให้เราเนี่ยทำงานได้ยากนะคะ แล้วรู้สึกว่าเราคงต้องไปสอบบัตรก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยมา สมัครสมาชิก หรือว่าชวนคนสมัครสมาชิกนะคะ ซึ่งพี่บ๊วยเนี่ยก็ได้คำถามจากหลายๆคนว่าเอ๊ะพี่บ๊วยคะถ้าอย่างนี้เนี่ยหนูคิดว่าหนูควรจะไปสอบบัตรนายหน้าก่อนดีไหมเราค่อยมาแนะนำคนทำธุรกิจนะคะ พี่บ๊วยก็ให้ไอเดียเรื่องนึงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราทุกคนเนี่ยไม่ต้องรอนะ เพราะว่าการทำธุรกิจของศรีกรุงโบรกเกอร์มันง่ายมากๆเลยนะคะ ง่ายจริงๆ พี่บ๊วยขอกล้าการันตีเลยว่ามันง่ายสุดๆ เพราะว่าพี่บ๊วยมีทีมงานหลายๆ คนมากๆเลย ที่ทุกคนเนี่ยพอเข้ามาเจอพี่บ๊วยได้คุยกับพี่บ๊วยในครั้งแรกนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าน้องบ๊วยพี่ไม่มีบัตรนายหน้า พี่ต้องไปสอบนะคะ แล้วก็ต้องมีขบวนการสอบพี่ต้องติวด้วยอบรมด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ไปสอบนะคะ บางคนก็บอกว่าพี่มีใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยมาต้องทำยังไงนะคะ แน่นอนว่าก็ต้องเปลี่ยนเป็นบัตรนายหน้านะคะ แต่พี่บ๊วยก็จะบอกทุกคนว่าพี่คะในระหว่างทางที่เรากำลังทำเรื่องนะคะ สอบบัตรนายหน้านะคะ เราอย่าให้ระยะเวลาที่เรารอคอยมันเป็นช่วงที่เราเสียโอกาสในการทำงาน เราทำไปเลยนะคะ ไปหาคนไปชวนคนสมัครสมาชิก พี่คะที่บ้านมีรถยนต์อยู่ไหม ถ้าที่บ้านมีรถยนต์อยู่จ่ายเบี้ยปีละเท่าไหร่คะ พี่เคยจ่ายเบี้ยอยู่ปีละ10,000ใช่ไหมคะ หรือ 20,000คะ ดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรามาสมัครเป็นสมาชิกกับศรีกรุงโบรกเกอร์ แล้วเราก็สามารถซื้อประกันภัยพรบรถยนต์รวมถึงประกันอื่นๆด้วยนะ ในราคาตัวแทนเลยนะคะ ที่สำคัญบริษัทก็จะมีที่ปรึกษาให้กับพี่เป็นตัวหนู แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท เห็นไหมคะ การที่เราเนี่ยเริ่มออกไปคุยกับคนนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของคำว่าบัตรนายหน้า คุณจะเริ่มฝึกทักษะในการพูดคุยกับคน เริ่มมีลูกค้า เริ่มมีสมาชิกติดตัวคุณ เมื่อคุณแนะนำเขานะคะเรื่องของสิทธิประโยชน์การสมัครสมาชิกได้แล้ว เขามีการซื้อประกันภัยเข้ามา คุณจะรับรายได้ค่าแนะนำติดตัว 1% ค่ะ อธิบายง่ายๆนะคะ เรื่องของรายได้ค่าแนะนำติดตัว 1% หมายถึงอะไร วันนี้ตัวเรา ไปแนะนำเพื่อนของเรามา1คน เพื่อนของเราซื้อประกันรถยนต์ในราคา 20,000 บาท เบี้ยสุทธินะคะ บริษัทประกันภัยนะคะ ลูกค้าได้รับส่วนลดไปใช่ไหมคะ ตัวเราได้อะไร บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จะจ่ายในเรื่องของค่าแนะนำ1%นะคะ จากยอดเบี้ยสุทธิกับเรา นั่นก็คือลูกค้ารับส่วนลดนะคะ เป็นส่วนลดมาตรฐานของสมาชิกไป ส่วนเราก็ได้รับ 1% ของ 20,000 ก็คือ 200 บาทค่ะ วันนี้ถ้าคุณแนะนำคนมา 10 คนนะคะ ทุกคนซื้อเบี้ย 20,000 20,000 หมดนะคะ คุณได้ 1% ของ 20,000 นะคะ คุณก็ได้เท่าไหร่คะ 200 นะคะ คูณ 10 คันก็คือ 2,000 บาท นี่แหละค่ะ คือรายได้ที่เราเรียกว่า passive income แนะนำเยอะได้เยอะนะคะ วันนี้นะคะ พี่บ๊วยบอกว่าทุกคนเนี่ยนะคะสามารถทำธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์เติบโตได้เหมือนกัน ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องอายุเพศและวัย วันนี้ขอให้ใจของคุณนะคะกล้าแล้วก็พร้อมรวมถึงนะคะ เราต้องทำทุกวันนะคะ เน้นย้ำทำทุกวัน หาคนทุกวัน หาคนยังไงคะหาคนจากคนใกล้ตัว หาคนจากคนที่เรารู้จักพูดคุยได้ และหาคนบนโลกออนไลน์ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ